สวัสดีค่ะสำหรับ part เชื่อมโยงนะคะ อันนี้จะเป็น part ที่3เนาะหรือว่าข้อสอบฉบับสุดท้ายที่ว่าน้องจะต้องทำในห้องสอบนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย part เนี้ยจะมีบทความซึ่งหลักการเนี่ยไม่ยากนะคะ แล้วก็การตอบผิดมีติดลบไหมมีติดลบด้วยนะคะสำหรับ part นี้ การที่จะทำข้อสอบแนวเนี้ยนะคะ พี่ก็จะให้ trick น้องสั้นๆ ง่ายๆ ไม่กี่ข้อนะอันดับแรกเวลาเราได้ข้อสอบเราไม่ต้องประหม่าเราไม่ต้องตกใจและไม่ต้องกลัวว่าทำไม่ทัน ดังนั้นเนี่ยรอบแรกได้ข้อสอบมาพยายามอ่านก่อน อาจจะอ่านคร่าวๆ แล้วก็ พลิกไปดูตารางว่าเราจะต้องเอาคำไหนมาเชื่อมโยงกับคำไหน เอาปากกาเนี่ยมาขีดเส้นใต้คำที่เราจะเอามาเชื่อมโยง หลักการถัดมาก็คือ เมื่อเจอคำที่จะเอามาเชื่อมโยงแล้ว เราจะเชื่อมโยงยังไง ถ้าเป็นส่วนประกอบเป็นการขยายบทความหรือว่าเป็นขยายความพวกนี้เนี่ยเราใช้ส่วนของเส้นตรง หรือถ้าคำสองคำเป็นเหตุเป็นผลเป็นลำดับที่เกิดก่อนหลังนะคะ อันนี้เราจะใช้เครื่องหมายลูกศร ถัดมาก็คือเป็นการยับยั้งป้องกันก็จะเป็นเครื่องหมายกากบาท เราก็ตรวจทาน หลักการถัดมาก็คือฝึกเอา mind mapping เนี่ยไปฝนเป็นรหัส ดังนั้นเนี่ยน้องต้องสามารถที่จะแปลงข้อมูลที่เป็น mind mapping มาเป็นรหัสฝนคำตอบ เราจะต้องรอบคอบให้มากที่สุด และก็ต้องฝึกทำข้อสอบเยอะๆนะคะ